หนังไทยที่มีรายได้มากที่สุดในไทยในปีนี้เลย สามร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท แล้วก็กวาดรายได้อีกหลายประเทศทั่วโลกตอนนี้ทะยาน หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทครับ หลานม่า
สวัสดีครับ ก็ดีใจมากเลยนะครับที่ที่ได้รางวัล Phenomenon of the Year นะครับ ก็เป็นตัวแทนของภาพยนตร์หลัง
อันนี้ อันนี้ไม่อยู่ในไม่อยู่ในสคริปต์นะ
อ่า ขออภัยครับ ไม่ผมกำลังจะหล่ออยู่แล้วไงตะกี้ผมกำลังจะแบบเกือบจะเท่แล้ว ครับ ก็
ระแวงกันหมดแล้ว